สวัสดีครับทุกคนคีคีนะครับ ตามสัญญานะครับ ผมจะอธิบายให้ทุกคนรู้นะครับว่า Ung-Ung คืออะไร ในช่วงแรกๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า Ung-Ung คืออะไร ผมก็เลยไปถามเพื่อนคนไทยคนหนึ่งว่า Ung-Ung คืออะไรนะครับ แล้วเขาบอกว่า Ung-Ung หมายถึงตัวแมวน้ำครับ ใช่ครับ แมวน้ำ แมวแปลว่า kucing แล้วก็น้ำแปลว่า air เพราะฉะนั้นแมวน้ำแปลว่า kucing air ใช่ครับ หรือในภาษาอินโดนีเซียเราเรียกว่า anjing laut ใช่ครับ anjing laut แล้วทำไมแมวน้ำต้องเรียกว่า Ung-Ung ครับ เขาบอกว่านะครับ เพื่อนคนไทยเขาบอกว่าเรียนเรียนเสียงหล่องมันน่ะแบบ Ung-Ung Ung-Ung อะไรอย่างนี้ เออจริงๆแล้วผมก็งงมากเลยครับ ใช่ครับ งงมาก เพราะว่า เพราะว่าผมไม่รู้ครับ ไม่รู้จริงๆว่าแมวน้ำเสียงแบบนั้นหรอครับ ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่เคย ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินเสียงแมวน้ำร้องมาก่อนนะครับ ใช่ครับ แต่ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ไม่รู้เหตุผลคืออะไร แต่ชอบมากเลย มัน มันน่ารักดีนะครับ น่ารัก แล้วทำไมน้องบาสต้องเรียกว่า Ung-Ung ครับ ผมว่าน้องเขามีหน้าตาใช่ไหม หน้าตาเหมือนแมวน้ำ ใช่ครับ มีแก้ม แก้มป่องๆนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็มีผิวขาวๆ แล้วก็ตัวอ้วน ใช่ครับ ตัวอ้วน แต่ช่างมันเถอะ จะอ้วนจะผอมน้องก็ยังน่ารักดีนะอันนี้นะครับ ผมมีคลิปตัวหนึ่งจะโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ เมื่อน้องเขาเปลี่ยนเป็นแมวน้ำครับ เปลี่ยนเป็น Ung-Ung ครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเถอะ
เอาละครับ เพราะฉะนั้นนะครับผู้ชนะสำหรับเกมนี้นะครับ Dangerous Tower ในวันนี้ครับ ได้แก่น้องก๊อตนั่นเอง
แล้ววันนี้น้องก๊อตก็ได้รับคะแนนสะสมไปก่อนหนึ่งคะแเกมแรกของเราวันนี้ Dangerous Tower ทีนี้แหละ
ครับ
บทลงโทษ
อืม นี่คือตอนนี้น้องก๊อตนำหนึ่งศูนย์ถูกไหมฮะนำไปแล้วหนึ่งศูนย์นะฮะ
เออ ใช่ นำหนึ่งศูนย์แล้วต้องเลือกบทลงโทษให้กับน้องบาสอยากให้น้องบาสทำอะไร
โอเค
เอาเอางี้แล้วกันให้ทำท่าเอ่อเป็นแมวน้ำ
ครับ ให้ทำท่าแมวน้ำ เอาละเอามีใครอยากเห็นบาสทำท่าแมวน้ำขอเสียงกรี๊ดดังๆ
แมวน้ำตรงนู้นเลย
โอ้โหแค่แมวน้ำนะฮะ
เอาแล้ว
มันทำยังไงฮะ
เออ
หนึ่ง step อุ๋งอุ๋งไงอุ๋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 ง
แมวน้ำหนึ่ง step อ๋อแล้วก็คือให้ก๊อฟทำให้ดู
ให้ก๊อตทำให้ดูก่อนเนาะเอาให้ก๊อตทำให้ดูก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่เล่นเกมนี่เล่นเกมชนะนี่เล่นเกมชนะ
ให้ก๊อตทำให้ดูก่อน
นี่เล่นเกมชนะ นี่เล่นเกมชนะ
อ่ะ
ไม่ ก๊อฟคืออย่างนี้ในเนี้ยเราไม่มีใครคิดภาพออกว่าแมวน้ำคืออะไร
ไม่รู้เลยฮะ และ
อ๋อ
ถ้า
น้องก็ยังเด็กมากก๊อต
ใช่
ถ้าก๊อตไม่ทำพวกเราจะไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยฮะแมวน้ำ
ใช่
นั่นไง
เออมา
อ้าวมีใครอยากให้ก๊อตทำให้ดูก่อนขอเสียงกรี๊ดดังๆเหมือนเหมือนเรา
มาสาธิตนะ
เล่นใหญ่
ไปไปลงลง
เอาละฮะ
เอาแมวน้ำหนึ่งสอง
แมวน้ำแมวน้ำเออ
เป็นการลงโทษที่น่ารักมากๆครับผม
แบวมาก
เอาขอเสียงปรบมือให้กับก๊อตกับบาสครับผม
เป็นไงบ้างครับทุกคน น่ารักใช่ไหม หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ผมว่าแค่นี้แหละนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย